สวัสดีค่ะอาจารย์วราพรวิชาการขายเบื้องต้น1นะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3แล้วก็บทที่3บทที่3เนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องประเภทและลักษณะของงานขายนะคะ ไปเริ่ม กันที่ประเภทของงานขายก่อนเลย ประเภทของงานขายนะคะจะแบ่งตามระบบการจัดจำหน่ายนะ จะมีด้วยกันอยู่2ประเภท 1 ก็คือระบบการขายตรง กับ 2 คือระบบที่ขายผ่านคนกลางนี่นะคะในช่องเหลืองๆนะคะ อาจจะเป็นอย่างไรบ้างไปดูที่ข้อ 1 ก่อน ข้อ 1.1 การขายสินค้าตามบ้านนะคะ เดี๋ยวนี้นอกจากขายเครื่องกรองน้ำที่ยังพอมีเดินให้เห็นกันอยู่บ้าง สินค้าอื่นๆก็ไม่ค่อยได้เห็นหรือว่าไม่มีเลยนะคะ ตอนนี้ถ้าหากพูดไป ถ้าเรากลับไปดูเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมี ที่เป็นสินค้าขายตามบ้านนะ อย่างเช่นพวกเครื่องสำอาง พวกมิทีน พวกขายประกันอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็มีสินค้าอื่นๆหลากหลายมากมายเลย แต่ทีเนี้ยเนื่องด้วยการขายสินค้าตามบ้านเนี่ยมันต้องใช้ งบประมาณค่อนข้างมากนะคะ จึง ไม่เป็นที่นิยมแล้ว แล้วก็หายไปเลยนะคะเดี๋ยวนี้ ส่วนข้อ 1.2 การขายการติดต่อทางไปรษณีย์ก็ไม่ค่อยนิยมเหมือนกันนะคะ แต่ก็พอมีให้เห็นบ้าง เช่นการส่งแคตตาล็อกสินค้ามาที่บ้านพร้อมใบสั่งซื้อ หากสนใจลูกค้าสามารถเขียนรายการในใบสั่งซื้อแล้วก็จากนั้นส่งกลับไปที่บริษัทได้เลยนะคะ 1.3 การขายโดยใช้โทรศัพท์ ก็ยังพอมีให้เห็นนะคะ เพราะว่าการขายโดยใช้โทรศัพท์เนี่ยมัน ไม่ต้องใช้งบประมาณ อะไรที่เยอะนะคะ ก็มีแค่ค่าโทรศัพท์ แล้วก็กับการหาข้อมูลของลูกค้า ยกตัวอย่างเช่น การโทรขายประกันนะคะ การ โทรขายโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตเสริมอย่างเงี้ยค่ะ ในมือถือเราอะเปลี่ยนโปรไหมคะ เพิ่มโปรไหมคะ นั่นแหละนะคะ 4. การขายที่แหล่งผลิตนะคะ ยกตัวอย่าง ร้านอาหารตามสั่ง การขายที่แหล่งผลิตนะอาจารย์ยกตัวอย่างที่ร้านอาหารตามสั่ง นักเรียน อาจจะไปสั่งเอา ผัดกะเพรา แล้วแม่ค้าก็ทำอันนี้แหละนะคะแบบนั้นแหละ เขาเรียกว่าการขายที่แหล่งผลิตแม่ค้าไงเป็นคนผลิตใช่ไหมหนูอยากกินผัดกะเพราใช่ไหมคะนั่นแหละแม่ค้าคือกระบวนการผลิตนั่นแหละทำให้หนู แล้วก็ ส่งมายังเราที่เป็นลูกค้าเลยนะคะอันนี้เรียกว่าการขายที่แหล่งผลิต 5. การขายผ่านสื่อออนไลน์ ข้อ 1.5 นะคะการขายผ่านสื่อออนไลน์ ตอนนี้ถือว่านิยมที่สุดเพราะไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องจ่าย เงินเดือนพนักงาน ไม่ต้องเสียค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าอื่นๆอีกมากมายเลยการขายออนไลน์เนี่ยเป็นสิ่งง่ายๆที่เราทำ ที่ต้องทำก็คือ อยู่ที่บ้านก็ได้อยู่ที่บ้านไลฟ์สด ขายของขายสินค้าได้เลยนะคะแบบที่พวกหนูชอบดูกันนั่นแหละ ทีเนี้ยเราจะต้องมีในเรื่องของทักษะการพูด การจูงใจเพราะว่าเดี๋ยวนี้แข่งขันกันสูงมากใช่ไหมการขายออนไลน์นะคะ ทีนี้เราจะสร้างในเรื่องของการขายที่มันเป็นเอกลักษณ์ ให้ตัวเองหรือให้สินค้าอย่างไร นั่นเองแค่นี้คือโจทย์แค่นี้เองนะคะ ต่อไปการขายผ่านคนกลาง อาจารย์จะบอกว่าคนกลางก็คือบุคคลที่จะนำสินค้ากระจายไปสู่ผู้บริโภคจะมีใครบ้างยกตัวอย่างเช่นมีผู้ค้าปลีกมีผู้ค้าส่ง อย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง นะคะ สไลด์ต่อมา ต่อมายังอยู่ที่ประเภทของงานขายนะแต่แบ่งตามลักษณะของงาน นะคะ แบ่งตามลักษณะของงานหนูอย่าเพิ่งงงเด้อ มีด้วยกันอยู่2ประเภทใหญ่ๆ 1. งานขายที่ใช้พนักงานขาย ไปดูในข้อแรกก่อนนะเดี๋ยวหนูจะงง งานขายปลีกให้นักเรียนนึกถึงพวก ร้านสะดวกซื้อได้เลยอย่างเซเว่นเนี่ยเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยค่ะ เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะที่เป็นพวก ร้านค้าปลีกขายของปลีก ทีนี้การขายปลีกก็คือ ขายเป็นชิ้น เป็นชิ้นแบบแบ่งขายขายทีละชิ้นอย่างเงี้ยแบบแยกขายอย่างเงี้ยค่ะ ขายในจำนวนน้อย เช่นสินค้า ที่เราใช้ในประจำวันอะอุปโภคบริโภคสบู่ยาสีฟันแล้วก็ซื้อทีแยกชิ้นใช่ไหม แต่ถ้าเป็นงานขายส่งในข้อ 1.2 เด้อ แต่ถ้าเป็นงานขายส่ง อันนี้จะเน้นให้ซื้อจำนวนครั้งละมากๆ ซึ่งการซื้อแบบยกลัง เป็นแพ็ค เป็นกล่อง ยกแพ็ค อะไรเงี้ยค่ะ ให้นักเรียนนึกถึงภาพ การจำหน่ายสินค้าแบบแมคโครอย่างเงี้ย เวลาเราไปซื้อของใช่ไหม มันก็จะเป็นพวกแพ็คใหญ่ๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ ต่อไปงานขายด้านอุตสาหกรรม พวกเครื่องมือ เครื่องใช้ เครื่องจักร พนักงานขายจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับสินค้าที่ขายเป็นอย่างดี เพราะต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจถึงเทคนิควิธีการใช้ ข้อควรระวังรวมถึงวิธีการรักษาซ่อมบำรุง แล้วก็ในเรื่องของการบริการต่างๆนะคะ ที่จะคอยดูแลลูกค้าด้วยในนี้นะ สรุป การขายโดยใช้พนักงานขายจะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะสร้างความประทับใจแก่ลูกค้า แต่ขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้บอกว่างานขายปลีก อาจารย์ให้นึกถึงภาพที่เวลาเราไปซื้อของในร้านเซเว่นใช่ไหม ทีเนี้ย เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย มันเป็นการบริการตนเองแบบ self-service นะคะ ก็คือการบริการตนเอง เดี๋ยวอันนี้ออกข้อสอบด้วยเด้อ ต่อไป นี่ไง งานขายที่ไม่ใช้พนักงานขาย อ้าว แล้วใช้อะไร ใช้สื่อ เช่น การโฆษณา การทำโฆษณาที่น่าประทับใจจะดึงดูดสายตาแล้วก็ความทรงจำของลูกค้าได้มากนะคะ 2. การจัดบูธ จัดนิทรรศการหรือจัดแสดงสินค้า โดยนำตัวสินค้าที่แท้จริงไป present ให้ลูกค้าสนใจนะคะ ลูกค้าจะได้เห็นตัวจริงของสินค้า แล้วก็สามารถสัมผัสได้ จับต้องได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแรงดึงดูดที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความต้องการในสินค้านะคะ เช่น ลูกค้าเห็นรถคันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเกิดความอยากได้ จริงๆแล้วนึกว่าอยากได้อยู่แล้วไง พอไปเห็นตัวจริงปั๊บ เห็นรถคันนี้จริงๆปุ๊บ อยากได้ วิมันสวย เปิดดูข้างในหน่อยซิ ข้างใน รูปลักษณ์เป็นยังไง มันสวย มันหรู เนี้ยค่ะ อันเนี้ย เขาเรียกว่าสินค้ามันจะขายตัวมันเอง การจัดบูธนะ สินค้าเขาก็จะขายตัวเขาเองนะคะ ต่อไป ปั๊บ ต่อมานะคะ พนักงานขายในอุตสาหกรรมที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เลยพนักงานขายอุตสาหกรรม คือพวกขายพวกเครื่องมือเครื่องจักรที่ใช้ในโรงงานใช้ในเรื่องของสายการผลิต อะไรอย่างเงี้ยค่ะ 1. พนักงานขายอุตสาหกรรมทั่วไปนะคะจะทำหน้าที่ขายเฉพาะตัวสินค้า จะมีความรู้เฉพาะในตัวสินค้าที่ตัวเองขายนะแต่ถ้าเป็น วิศวกรฝ่ายขายนะคะ จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับวิศวกรด้วยนะที่จะต้องให้คำแนะนำคำปรึกษาให้ความรู้ที่ถูกที่ควร ความเหมาะสมคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักเช่น ลูกค้าต้องการต่อเติมบ้านสมมุตินะลูกค้าต้องการต่อเติมบ้าน ต้องแนะนำว่าลูกค้าควรใช้อะไรวัสดุแบบไหนความทนทานความปลอดภัยอันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเหล็กอันนี้ ทำได้นะถ้า อันนี้มันไม่ได้นะมันเล็กไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องที่สำคัญเลยเนี่ยจะต้องมีจรรยาบรรณต่อวิชาชีพด้วยนะคะไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวหรือผลกำไร รายได้ส่วนตัวนะคะข้อ3พนักงานขายฝ่ายบริการ ทีนี้พนักงานขายฝ่ายบริการนะคะ จะทำหน้าที่ให้บริการหลังการขายเช่นซ่อมบำรุงเปลี่ยนอะไหล่สร้างความประทับใจแก่ลูกค้าเป็นต้นปึ๊บ ในสไลด์นี้จะเกี่ยวกับพนักงานขาย ในงานขายส่ง จะมีใครบ้าง ยกตัวอย่างเช่น งานขายส่งก็คืออันนี้มารู้จักงานขายส่งก่อนเนาะงานขายส่งก็คือ งานที่ขายสินค้าในปริมาณมากและหลากหลายชนิดยกตัวอย่างพนักงานขายบุกเบิกเขาคือใครเขาทำหน้าที่อะไร ก็จะบอกให้นะคะพนักงานขายบุกเบิกคือพนักงานขายที่เป็นตัวแทนงานขายเรานึกว่า จำพวกอุตสาหกรรมก็ได้พนักงานขายอุตสาหกรรมหรือสินค้าโดยทั่วไปก็ได้ จะเป็นผู้ที่ออกไปเสนอขายสินค้าเพื่อจูงใจให้ลูกค้ามีความสนใจใน สินค้ายี่ห้อใหม่นี้ หรืออาจจะเป็นสินค้าที่เพิ่งผลิตออกสู่ตลาดก็ได้ที่เหลืออยู่ในหน้า 32 นะคะ ต่อไป พนักงานขายปลีก เช่น พนักงานขายปลีกเด้อ พนักงานขายที่อยู่ในร้านหรือเคาน์เตอร์สินค้า มีหน้าที่ขายสินค้าทุกอย่างในร้าน และพนักงานขาย หนูต้องแยกกันเด้อพนักงานขายในร้านนะคะ หรือตามเคาน์เตอร์แบรนด์สินค้าต่างๆอะไรพวกนี้อาจารย์อธิบายใหม่ว่า พนักงานขายที่อยู่ในร้าน ก็จะขายสินค้าเดี๋ยว ก็จะขายสินค้าทุกอย่างที่อยู่ในร้านใช่ไหม แต่ถ้าเป็นพนักงานขายที่มาจากแบรนด์ที่มาจากยี่ห้อนั้นๆน่ะ เขาก็จะขายตามยี่ห้อนั้นๆนะคะ แยกกันเดิม ให้นักเรียนนึกถึงภาพนักเรียนเข้าไปร้านวสันต์ก็จะเป็นแบบนั้นก็จะมีทั้งพนักงานในร้านถูกไหมแล้วก็จะมีทั้งพนักแบรนด์เคาน์เตอร์อย่างเงี้ยแบรนด์สินค้าอื่นๆมากมายนะจ๊ะ ข้อที่2ข้อที่2พนักงานขายประจำบริษัทเช่นยกตัวอย่างเลย โฮมโปร ไทยวัสดุนะที่จะเป็นสินค้าเฉพาะ จะต้องมีความรู้เทคนิคการใช้งานนะคะพนักงานขายประเภทนี้ ส่วนพนักงานขายสมาชิก จะมีลักษณะเจาะจงเฉพาะกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่ใช้สินค้าหรือสนใจบริการนั้นๆเช่น สำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพรูปร่าง ก็อย่างเช่นฟิตเนส ขายคอร์สลดน้ำหนักเป็นต้นนะคะ ต่อไป ตัวแทนและนายหน้านะคะมีหลากหลายมากมายเลยตัวแทนและนายหน้า ทีนี้เราจะแยกหัวข้อเป็น 1 ตัวแทนตัวแทนมีใครบ้างหน้าที่เป็นอย่างไรเดี๋ยวจะบอกให้ 2 ก็จะมี นายหน้า ใช่ไหม ทีนี้มาดูนายหน้าก่อน นายหน้านะคะทำหน้าที่ นำผู้ซื้อกับผู้ขายมาพบกัน เมื่อมีการซื้อการขายเกิดขึ้นนายหน้าจะได้ค่าธรรมเนียมหรือที่เรียกว่าค่าคอมมิชชั่น หรือค่านายหน้านั่นเอง ส่วนตัวแทนก็จะมี พ่อค้ารับส่วน โทษทีตัวแทนนะ จะมีหลากหลายคนมาก ครูยกตัวอย่างให้ พ่อค้ารับส่วนตอบแทนตามส่วนงานนะคะ จะทำหน้าที่เจรจาซื้อขายในเรื่องของราคาสินค้า ตัวแทนรายเนี้ยจะบวกกำไรของตัวเองเพิ่มไว้ในราคาขายแล้ว นะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่กำหนดเงื่อนไขในเรื่องของการชำระเงินและการส่งสินค้าด้วย เช่นขาย อสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตัวแทนผู้ผลิต ตัวแทนขาย ตัวแทน ซื้อ และบริษัทประมูล ขออธิบายบริษัทประมูลก่อนละกัน บริษัทประมูลนะคะ ก็จะ นำสินค้ามาจัดประมูล และก็จะขายให้กับผู้ที่ให้ราคาที่ดีที่สุด และทำหน้าที่เก็บเงินจากผู้ซื้อ เป็นต้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนักเรียนไปทบทวนด้วยเนอะจบแล้ว นักเรียนไปทบทวนด้วยนะคะในบทที่ 3 อันนี้สไลด์สุดท้ายเป็นการสั่งงานของเราในบทที่ 3 ก็ไม่ต้องสั่งงานอะไรเนอะแต่ก่อนที่จะเรียนบทที่ 4 ในสัปดาห์หน้าในคาบหน้า มีหนึ่งคำถาม มีหนึ่งคำถามให้นักเรียนนะคะ แค่คำถามเดียว การขายตนเอง ก่อนขายสินค้าหมายถึงอะไร หนูลองศึกษาดูข้อมูลจากแหล่งอื่นๆก็ได้นะคะครูอยากรู้ว่าหนูจะตอบแบบไหน แค่นั้นเอง วิธีการส่งทำเหมือนเดิมเลย ทำเหมือนเดิมนะคะ วิธีการส่ง โอเค วันนี้ก็ไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ